เคล็ดลับผลิตเงินจากบ้านเช่าสำหรับมือใหม่นะคะที่กำลังอยากทำบ้านเช่าให้บ้านเช่าเป็นตัวผลิตเงินแทนเรากรณีถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถใช้แรงงานไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยหรือว่ากรณีใดๆแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะปรึกษาใครอาจจะมีความกลัวในใจด้วยนะคะว่าทำบ้านเช่าไปแล้วจะคุ้มทุนไหมมีคนเช่าไหมจะมีปัญหาเยอะไหมนะคะซึ่งจริงๆแล้วครูฮันน่าก็ไม่อยากให้มือใหม่มีความกลัวตรงนี้นะคะอยากให้ขจัดความกลัวออกไปเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณยังมีความกลัวอยู่อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในการทำบ้านเช่าเพื่อเป็นตัวผลิตเงินดีๆให้คุณมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเงินใช้ในอนาคตนะคะดังนั้นนะคะครูฮันน่าก็เลยอยากจะมาส่งต่อเคล็ดลับในการทำบ้านเช่าให้สำหรับมือใหม่ทำบ้านเช่ายังไงไม่ให้เจ๊งไปก่อนนะคะครูฮันน่าจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยก็คือสอนในเรื่องของการหาบ้านเช่าที่ดีหรือว่าในทำเลทองตรงนี้ต้องหาที่ไหนเพราะถ้าคุณได้บ้านเช่าในทำเลที่ดีนะคะมันก็จะทำให้คุณมีใช้ไปกว่าครึ่งในการที่จะหาผู้เช่าได้ง่ายและครูก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านการตกแต่งบ้านซึ่งสำหรับมือใหม่บางคนนะคะก็จะเสียเงินหลายแสนไปซ่อมแซมบ้านหรือว่าไปตกแต่งบ้านแล้วก็มากำหนดค่าเช่าที่สูงเนื่องจากว่าเสียเงินในการซ่อมแซมแล้วก็ตกแต่งบ้านเช่ามากเกินไปนะคะก็ยิ่งจะทำให้หาผู้เช่าได้ยากด้วยนะคะและครูก็จะมีสอนเกี่ยวกับเรื่องของการหาผู้เช่าที่ดีต้องหายังไงนะคะเพราะผู้เช่านะคะจะเป็นคนผลิตเงินให้กับเราและผู้เช่านี่เองนะคะก็จะเป็นคนทำบ้านเราพังด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเราได้ผู้เช่าที่ไม่ดีนะคะดังนั้นเคล็ดลับในการหาผู้เช่านี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆเลยที่ครูจะมอบให้และสิ่งที่ครูได้พูดมานี้แค่เป็นน้ำจิ้มส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในเคล็ดลับทั้งหมดเลยที่ครูจะมอบให้นะคะดังนั้นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะครูฮันน่าก็ไม่อยากให้ไปลองผิดลองถูกเองนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาที่เกิดจากความไม่รู้ของตัวคุณเองสำหรับมือใหม่นะคะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้กับครูฮันน่านะคะอยากจะมาได้เคล็ดลับทั้งหมดจากครูฮันน่าไปก็สามารถที่จะมาเรียนผ่านคอร์สออนไลน์นะคะหรือว่ามาเรียนสดเจอตัวแบบกลุ่มได้นะคะโดยสามารถทักมาที่ LINE แอดนี้ได้เลยนะคะแอดครูฮันน่านะคะแล้วมาเจอกันกับครูฮันน่าในคอร์สเรียนนะคะบ๊ายบายค่ะ